North Arena Paris นะครับ สถานที่แข่งขันมวยนะครับ วันนี้เป็นนักข่าวไทยคนเดียวที่มาอยู่ในสนาม แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการจับฉลากแบ่งสายนักมวยไทยนะครับ ที่ทีมมวยของเราเนี่ยมีผู้หญิง ห้า รุ่น ผู้ชาย สาม รุ่นนะครับ บรรยากาศต่างๆเดี๋ยวรอดูครับ วันนี้มีพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับ แล้วก็มีคุณสุริศยิ่งกำแหงนะครับ หัวหน้าสตาฟโค้ชชายมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับคือสนามแข่งขันนะครับ ความจุก็น่าจะประมาณสัก ห้าพัน คนนะฮะ แล้วมีผู้สื่อข่าวของหลายชาติมานะครับ ร่วมทำข่าวในครั้งนี้นะฮะ สนามค่อนข้างไกลจากกรุงลอนดอนที่พำนับของหลี่หมิงนะครับ เมื่อกี้ก็มีการประชุม ถึงเรื่องระเบียบกติกาต่างๆนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเราจะได้รู้กันนะครับ ว่านักมวยไทยจะเจอใครบ้าง มีโอกาสเส้นทางยากลำบากขนาดไหนนะครับ ในครั้งนี้นะครับทาง ไอ โอ ซี ซึ่งเป็นจัดการแข่งขันแทน ไอบ้า นะครับ ได้กำหนดให้มีการจัดมือวางนะครับ อันดับ หนึ่งถึงแปด นะครับ จากการคัดเลือกในแต่ละโซนนะครับ หลายคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบครับ เพราะว่าถ้าจับฉลากเลย โดยไม่มีมือวางเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโอกาสคละกันนะครับ โตแข็งๆก็อยู่ในสายหนึ่ง คนที่โชคดีหน่อยก็จะได้อยู่ในอีกกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ
Hello everyone, now let's start the uh, draw ceremony.
มาแล้วครับ
And before we start, and let me to give you a brief introduction and the procedure how to.